วันนี้ก็จะมาตอบเมนต์ที่เป็นดราม่านะคะทุกคน ดราม่าในคลิปที่อาโล่ให้กระเป๋านะคะ ซึ่งกะบ่รู้ว่าสิเป็นดราม่านะคะ กะสิมีหลายๆ เมนต์ คือหลายเมนต์แฮงจนหนูต้องรู้สึกว่า เออ หนูออกมาตอบดีกว่านะคะ ที่บอกว่า เออ หนูฟ้าวดึงกระเป๋าออกจากมืออาโล่นะคะ ซึ่งคลิปเนี่ยมันประมาณ 8 นาทีทุกคน แต่ว่าหนูอะ
บางส่วนเท่านั้น
หนูตัดออกมาส่ำนี้นะคะ ซึ่งอาโล่ได้ถือกระเป๋าแบบโดนแล้ว แล้วกะอาโล่ถือไม้ข้างหนึ่ง แล้วกระเป๋ามันก็เลยหนัก หนูก็เลยแบบว่าถือมาแบบเพื่อที่สิซอยพยุงนะคะ แต่ว่าถามว่าดีใจแล้วก็ตื่นเต้นไหม คือมันก็ดีใจแล้วก็ตื่นเต้นมาก คือคนบ่เคยได้บ่เคยมี เอาง่ายๆ เนาะ หนูก็เป็นแบบ เป็นเด็กบ้านนอกคนหนึ่งที่แบบว่าใฝ่ฝันว่าอยากมีกระเป๋าชาแนลจักใบหนึ่งในชีวิตอะ แล้วพอเฮาเห็นน่ะ ถามว่าเฮาตื่นเต้นบ่ ก็ตามคลิปเลยค่ะ หนูก็ยอมรับว่าหนูตื่นเต้น แล้วหนูก็ยอมรับว่าหนูอยาก ก็คือว่าอยากได้แฮงอะล่ะ เออ ความรู้สึกอะ แบบคนตื่นเต้นเนี่ย กระเป๋าราคาแบบนั้น แล้วก็กระเป๋าในฝันของผู้หญิงคนหนึ่งอะ เออ ก็ยอมรับว่าตื่นเต้นนะคะทุกคน แต่ว่าส่วนที่บอกว่าทุกคนบอกว่าอาโล่หน้าเสียเลย อาโล่แบบว่าสตันไป 3 วิเลย อหย่างหลายๆ เมนต์ที่แบบเมนต์มันเกิดขึ้น อันนี้ต้องถามอาโล่ว่าอาโล่ได้หน้าล้าบ่ หรือว่าอาโล่รู้สึกจั่งใดในตอนนั้นน่ะ
เมา เมาเวลา ตั้งใจให้อยู่แล้ว สิเอาตอนใดก็ได้ บ่ได้มีปัญหาเป็นอิหยัง
คือแบบหนูก็ย้อนเบิ่งคลิป แล้วก็ย้อนเบิ่งคลิปหลักพร้อมทุกคนว่าแบบว่า เฮ้ย หนูดึงน่าเกลียดขนาดนั้นเลย บอกว่า เออ แต่ว่าถ้าสมมติมันเบิ่งน่าเกลียดไปก็ขอโทษทุกคนก็แล้วกัน แต่หนูก็ตื่นเต้นอีหลี ตื่นเต้นด้วยความที่แบบ
คลิปนานแล้ว คลิปมัน 8-9 นาทีนะ
แม่น
อันนี้มันแค่ 30 วิเอง
หนูตัดมาทุกคนค่ะ กะแบบ มันเป็นความตื่นเต้นของเด็กบ้านนอกที่บ่เคยได้ บ่เคยมีนั่นแหละ มันก็เป็นกระเป๋าใบแรกของหนูเลย แบรนด์เนมที่แบบราคาสูงที่สุดของหนูอะ หนูก็ตื่นเต้น หนูก็ฮ้องจนเจ็บคอพุ้นละ ตื่นมาเนาะ ขอบคุณทุกคนที่คอมเมนต์มานะคะ ถ้าเฮ็ดให้ผู้ใดบ่สบายใจก็ขอโทษขออภัยก็แล้วกันนะคะ